สวัสดีครับพบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้ผมมีเกร็ดความรู้แนวทางการแก้ไขเบื้องต้นสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันเสียเนื่องจากน้ำท่วมนั่นเองท่านผู้ชมช่วงนี้นะครับหลายๆภาคหลายๆพื้นที่ของประเทศไทยนะครับก็จะมีพายุเข้าและเกิดอุทกภัยน้ำท่วมนั่นเองบางคนก็อาจจะเตรียมตัวไว้ได้ทันเก็บของเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆขึ้นในที่สูงก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่สำหรับบางท่านนะครับอาจจะไม่ได้เตรียมตัวหรือไม่ก็อาจจะคาดไม่ถึงนะครับอุปกรณ์ไฟฟ้าถ้าเป็นของชิ้นเล็กๆนะครับเราก็สามารถเก็บขึ้นที่สูงได้ยกได้นั่นเอง แต่ก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้าบางอย่างนะครับที่เราไม่สามารถยกหรือเคลื่อนย้ายได้ด้วยตัวเองอย่างเช่น ตู้เย็นนะครับซึ่งมีขนาดใหญ่และมีความหนักนะครับผมก็อาจจะเคลื่อนที่หรือว่าเคลื่อนย้ายลำบากนะครับผมในการขนย้ายอาจจะลำบากปั๊มน้ำท่านผู้ชมปั๊มน้ำนี่คือมีการติดตั้งต่อท่อไว้นะครับก็ไม่สามารถ ยกหรือถอดได้ทันนั่นเองนะครับแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมที่เป็นปัญหาในส่วนใหญ่เลยนะครับก็คือว่าเครื่องซักผ้าท่านผู้ชมและเป็นอุปกรณ์จำเป็นด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า หลังจากน้ำท่วมเนี่ยถ้าอุปกรณ์ไฟฟ้าของเราโดนน้ำท่วมเนี่ยเราควรแก้ไขอย่างไรในเบื้องต้นนะครับ ครับผมท่านผู้ชมเครื่องใช้ไฟฟ้าอันดับแรกที่ผมจะแนะนำวิธีการแก้ไขเบื้องต้นก็คือตู้เย็นนะครับท่านผู้ชมตู้เย็นเนี่ยมันเป็นระบบปิดนะครับท่านผู้ชมเป็นระบบปิดซึ่งจุดสำคัญที่สุดที่เราจะต้องทำการเช็คก็คืออ่าเป็นคอมเพรสเซอร์นะครับตู้เย็นเนี่ยเวลามันแช่น้ำเนี่ยท่านผู้ชมนะครับระบบน้ำยาอะไรเนี่ยจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะเป็นระบบปิดน้ำไม่สามารถเข้าในระบบน้ำยาอะไรได้เลยนะครับซึ่ง เวลาเราเสียบปลั๊กเวลาหลังจากน้ำท่วมเนี่ยอย่าเพิ่งเสียบใช้งานนะครับให้ท่านผู้ชมเช็คดูก่อนว่า ระบบต่างๆเนี่ยนะครับทำให้มันแห้งก่อนอาจจะไปเอาไปตากแดดไว้นะครับหรือไม่ก็บางจุดอาจจะใช้ไดร์เป่าผมนะครับเป่าให้แห้งก่อนแล้วลองเสียบปลั๊กดูนะท่านผู้ชมถ้าเสียบปลั๊กแล้วไม่ทำงาน ให้ทำการเช็คตรงจุดนี้นะท่านผู้ชมนะครับเป็นจุดหลักสำคัญนะครับสำหรับตู้เย็นนะไอ้ตัวนี้นะครับด้านหลังตู้เย็นเนี่ยมันจะมีคอมเพรสเซอร์นะครับซึ่งเป็นตัว อาบน้ำยานั่นเองนะครับทำระบบน้ำยาให้ทำความเย็นนั่นเองนะครับตรงนี้คือคอมเพรสเซอร์นะท่านผู้ชมเปิดดูด้านหลังนะครับด้านล่างนะครับหลังตู้เย็นแล้วก็อยู่ด้านล่างจะมีคอมเพรสเซอร์อยู่นะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะท่านผู้ชม แต่ก็ขึ้นอยู่กับรุ่นนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะมีชุดสตาร์ทเหมือนกันท่านผู้ชมสังเกตนะครับข้างคอมเพรสเซอร์ตรงนี้มันจะมีฝาปิดฝาครอบเป็นกระปุกแบบนี้นะครับนี่ส่วนใหญ่จะมีอยู่แล้วนะครับให้เรานะครับเปิดฝาครอบตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนี่นะ นี่ นะครับ อ่า เปิดฝาครอบออกมาท่านผู้ชม นี่ ท่านผู้ชมสังเกตตรงนี้นะครับเห็นไหม ตรงนี้นะครับ อ่ามันเป็นชุดสตาร์ทมอเตอร์คอมเพรสเซอร์ของตู้เย็นนะครับเป็นชุด overload แล้วก็รีเลย์ท่านผู้ชมถ้า เสียบปลั๊กแล้วมันไม่ทำงานนะครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ อ่าอันนี้คือรีเลย์นะครับเป็นรีเลย์สตาร์ทคอมเพรสเซอร์นั่นเอง ให้ทำการเช็คถ้าใครมีเครื่องมือนะครับก็ใช้มัลติมิเตอร์นะครับในการวัดค่านะครับตรวจเช็คได้หรือว่าถ้าไม่มีเครื่องมือนะครับก็อาจจะถอดตัวนี้นะครับเปลี่ยนเลยนะครับชุด overload รีเลย์มันจะขายเป็นชุดท่านผู้ชมนี่นะครับเนี่ยชุดนี้เท่านั้นเองนะครับถ้าตู้เย็นก่อนที่น้ำจะท่วมเนี่ยมันใช้งานได้ปกติพอหลังน้ำท่วมแล้วเสียบปลั๊กคอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานไฟไม่เข้านะครับให้เปลี่ยนตัวนี้ท่านผู้ชมนะครับนี่ เป็นอาการแรกนะครับเป็นจุดแรกเลยที่เราจะต้องเช็คสำคัญจุดสำคัญของตู้เย็นเลยนะครับจะมีปัญหานี้แน่นอนนะครับ สำหรับ ของใครที่เอาไปเสียบปลั๊กแล้วใช้งานได้ก็ถือว่าโชคดีนะครับก็ไม่เป็นไรนั่นเองแต่สำหรับใครที่มีปัญหานะครับให้เช็คตรงจุดนี้นะครับท่านผู้ชมสำหรับตู้เย็นรุ่นสองประตูนะครับ รุ่นที่เป็นแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์และน้ำท่วมถึงอันนี้ก็คงจะต้อง ส่งช่างนะครับเพราะว่าถ้าเป็นแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยอาจจะมีปัญหาในการทำงานแน่นอนนะครับสำหรับแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะแล้วก็ถ้าไม่ท่วมถึงแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ท่านผู้ชมถ้าเป็นตู้เย็นสองประตูมันก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่ว่าอยู่ด้านล่างก็คือเป็นตัว timer นะครับตัว timer เนี่ยมันเป็นอุปกรณ์นะครับซึ่งน้ำสามารถเข้าได้และเป็นตัวควบคุมหลักในการควบคุมการทำงานของตู้เย็นระบบสองประตูนะครับตัว timer ด้วยที่จะต้องเช็คนั่นเองนะครับแล้วก็ตัว overload relay นะครับแต่ถ้าเป็นตู้เย็นรุ่นหนึ่งประตูเนี่ยเช็คตรงจุดนี้นะครับผม สำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าอันต่อไปนะครับก็คือเครื่องซักผ้าท่านผู้ชมตรงนี้แทบจะมีทุกบ้านนะครับถ้าเก็บขึ้นไม่ทันเนี่ยก็โดนน้ำท่วมนั่นเองเครื่องซักผ้ามันก็จะมีอยู่สองประเภทสองแบบนะครับท่านผู้ชมถ้าเป็นเครื่องซักผ้ารุ่นถังอัตโนมัตินี่มันจะมีโปรแกรมหรือว่าแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ควบคุม ถ้าบางคนนะครับที่แบบท่วมมิดเลยนะครับ ท่วมแบบ เครื่องซักผ้าจมน้ำอันนี้จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะ เรื่องใหญ่หน่อยนึงนะครับเพราะว่าเครื่องซักผ้าที่มันเป็นแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์มันก็จะอาจจะมีปัญหาเยอะซับซ้อนกว่านั่นเองนะครับแต่เบื้องต้นนะครับท่านผู้ชมเครื่องซักผ้าที่เป็นรุ่นอัตโนมัติที่มีแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ควบคุมให้ท่านผู้ชมนะครับเอาไป ไว้ในที่แห้งแล้วก็ให้แดดส่องหลังจากน้ำลดนะครับทีนี้ก็ทำให้มันแห้งหรือถ้าใครมีพอมีเครื่องมือนะครับให้ใช้ไขควงแกะฝาครอบ ให้ทำการใช้ไดร์เป่าผมนะท่านผู้ชมเป่าตรงแผงวงจรแล้วครับอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยให้มันแห้งนั่นเองนะครับเมื่อ เป่าแผงวงจรให้แห้งแล้วจุดสำคัญอีกตัวหนึ่งคืออยู่ด้านล่างนะท่านผู้ชมก็คือตัวมอเตอร์นะครับ ชุดนี้นะครับเป็นชุดด้านล่างของเครื่องซักผ้าที่เป็นรุ่นอัตโนมัตินะครับซึ่งก็จะมีนี่นะครับเป็นมอเตอร์แล้วก็ชุดเฟืองนะครับเฟืองซักเฟืองปั่นนั่นเองนะครับตรงนี้นะแล้วก็จะมีชุดมอเตอร์เดินน้ำท่านผู้ชมสามตัวนี้แหละนะครับมอเตอร์ชุดเฟืองซักแล้วก็ชุดมอเตอร์เดินน้ำเนี่ยนะครับถ้าน้ำท่วมเนี่ยน้ำเข้าไปนะมีปัญหาแน่นอนนะครับ นี่ถ้าเรา นะครับเบื้องต้นเลยใช้ไดร์เป่าผมนะครับเป่าตรงขดลวดมอเตอร์นี่ท่านผู้ชมสังเกตนะ ขดลวดมอเตอร์เนี่ยครับน้ำเข้าเนี่ยต้องเป่าให้แห้งนะครับเป่าให้แห้งก่อนเมื่อมั่นใจว่า น้ำมันแห้งแล้วนะครับผมความชื้นไม่มีแล้ว ทีนี้นะครับให้ท่านผู้ชมลองนะครับใช้มือหมุนดูนะครับอันนี้มันจะมีสายพานต่อมาที่เฟืองชุดเฟืองนั่นเองนะครับ ใช้มือหมุนดูนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นคราบสนิมแล้วมันล็อกแกนท่านผู้ชมมอเตอร์มันจะติดนะครับถ้าปล่อยไว้นานเนี่ยมอเตอร์มันจะติด มันหมุนไม่ได้นั่นเองนะครับต้องทำให้มอเตอร์หมุนได้ท่านผู้ชมอาจจะใช้น้ำยากัดสนิมนะครับสเปรย์กัดสนิมเนี่ยพ่นตรงแกนมอเตอร์ก่อนนะครับ นะครับสำหรับที่มันฝืดนะท่านผู้ชมพ่นตรงแกนมอเตอร์นะครับแล้วก็ ใช้มือนะครับขยับ ให้มันหลุดให้มันหมุนให้ได้ท่านผู้ชมนี่นะครับให้มันหมุนให้ได้แล้วชุดเฟืองนี้ด้วยนะครับนี่นะอ่าเราก็แก้ไขเบื้องต้นแบบนี้ก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเครื่องซักผ้ารุ่นที่เป็นอัตโนมัตินะจุดที่เราสามารถทำการแก้ไขได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเป็น รุ่นสองถังท่านผู้ชมก็เหมือนกันนะครับ เช็คตรงมอเตอร์นะครับทำให้มอเตอร์มันหมุนได้นะครับส่วนใหญ่ก็คือแกนมันจะติดเพราะมันจะเป็นคราบสนิมล็อกแกนนั่นเองนะครับผมนี่ นะครับถ้าหมุนได้แบบนี้นะครับ ก็ อุ่นใจละนะครับว่าเครื่องซักผ้าเราก็น่าจะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนั่นเองนะครับแล้วก็ ทีนี้นะครับเมื่อมันหมุนได้นะครับนี่สมมติว่าเราทำให้มันหมุนได้คล่องแล้ว ก็ลอง test กดโปรแกรม test การทำงานนะครับสั่งการทำงานดูว่ามันไปติดขัดตรงไหนเท่านั้นเองนะครับทีนี้ก็ถ้าเราพอมีเครื่องมือในการเช็คในการซ่อมก็สามารถซ่อมเองได้แต่ถ้า เราแก้ไขแล้วมันยังไม่หายเนี่ยตรงนี้ก็คงต้องให้ทางร้านซ่อมนะครับส่งร้านซ่อมนั่นเอง ครับผมสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าอันต่อไปก็คือว่าปั๊มน้ำท่านผู้ชมนะครับก็มีใช้กันเกือบทุกบ้านนั่นเองและก็มีความจำเป็นด้วย ปั๊มน้ำนะครับท่านผู้ชมมันทำงานอยู่กับน้ำอยู่แล้วตรงนี้ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันก็จะมีอุปกรณ์ที่ไม่สามารถโดนน้ำได้มันก็คือมอเตอร์กับ pressure switch ท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับด้านในสิ่งที่เราจะต้องเช็คเป็นเบื้องต้นเลยนะครับ ถอดฝาครอบออกเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ปั๊มน้ำตรงนี้นะครับนี่ท่านผู้ชมดูนะภายในก็จะเป็นประมาณนี้สิ่งที่นะครับเราจะต้องเช็คมีสองอย่างท่านผู้ชมก็คือนี่นะครับอันนี้คือมอเตอร์ท่านผู้ชมเป็นมอเตอร์ปั๊มน้ำนั่นเองและก็ตัวนี้นะครับเป็น pressure switch pressure switch ก็เป็นหน้าที่ตัดมีหน้าที่ตัดต่อการทำงานของมอเตอร์ปั๊มน้ำให้เป็นอัตโนมัตินั่นเองนะครับ เราก็ถอดฝาครอบออกมาเลยนะครับนี่นะฮะท่านผู้ชมถอดฝาครอบออกมาเลยนะครับขันน็อตถอดฝาครอบออกมา มันจะเป็นชุดสปริงนะท่านผู้ชมนะครับ ชุดกลไกชุดสปริงนั่นเองนะครับนี่นะเดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างนะครับท่านผู้ชมนี่ เห็นไหมท่านผู้ชมนะครับ อ่ามันจะมีชุดสปริงชุดกลไกนะครับเพราะเวลาน้ำเข้าน้ำท่วมเนี่ยมันมีโอกาสที่นะครับชุดด้านในชุดสปริงกลไกเนี่ยอาจจะเป็นสนิมนะครับและทำให้ค้างนี่แล้วท่านผู้ชมอาจจะถอดออกมาแล้วก็ใช้ไดร์เป่าผมเป่าให้แห้งก่อนนะครับแล้วก็นี่ท่านผู้ชมสังเกตนะผมจะลองดันนี่ถอดมาเลยก็ได้ท่านผู้ชม นี่นะครับเห็นไหม นี่ นี่ นะครับลองมาเทสดูนะถ้ามันกดแล้วก็ดีดนะครับตัดการทำงานแบบนี้ก็แสดงว่า น่าจะใช้งานได้ต่อนะครับผมนี่ทีนี้นะครับถ้ามันเป็นสนิมท่านผู้ชมอาจจะใช้สเปรย์กันสนิมหรือว่าโซแนกนะครับฉีดพ่นเข้าไปก่อนได้นะครับแล้วเมื่อฉีดพ่นแล้วก็ทำความสะอาดเช็ดให้แห้งนะครับหรือไม่ก็ถ้าใครมี ลมนะครับใช้ปืนลมเนี่ยลมเป่านะครับเป่าพวกคราบ สิ่งสกปรกออกให้หมดนั่นเองท่านผู้ชมนะครับสำหรับ pressure switch นะ แล้วก็ ทีนี้เรามาถึงมอเตอร์ท่านผู้ชม ปั๊มน้ำที่โดนน้ำท่วมนะครับแล้วก็หลายๆวันเนี่ยจะจะมีปัญหาแน่นอนเวลาเสียบปลั๊กแล้วนะครับถ้าเสียงมันดังออดอย่างเดียวเนี่ย มอเตอร์มันไม่หมุนท่านผู้ชมไม่หมุนก็แสดงว่าน้ำมันเข้าไปด้านในนะครับเมื่อน้ำเข้าไปด้านในมันจะเกิดคราบสนิมล็อกแกนมอเตอร์นะท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมเบื้องต้นนะครับหาไขควงแบนนะครับท่านผู้ชมตรงตูดมอเตอร์ท่านผู้ชมสังเกตตรงนี้นะครับตูดมอเตอร์ตรงนี้ อ่าท่านผู้ชมดูตรงนี้นะครับเห็นไหม ตรง ตูดมอเตอร์เนี่ยเห็นไหมมันจะมีเป็นแกนหมุนนะครับท่านผู้ชมให้เราใช้ไขควงแบนนะครับนี่นะนี่ถ้ามันล็อกนะท่านผู้ชม ไขควงแบนนะครับทำการหมุนนะครับหมุนอย่างเงี้ยนะครับผม นี่ นะครับหมุนให้มันปลดล็อกมันเองบางทีคราบสนิมอาจจะหลุดนะครับนี่นะครับคราบสนิมอาจจะหลุดนั่นเองนะครับถ้ามันหมุนได้นี่แสดงว่าโอเคนะครับ มันก็น่าจะสตาร์ทได้ละท่านผู้ชมนะครับ นี่เห็นไหม ล็อกแบบนี้นะครับให้มันหมุนฟรีแบบนี้เลยถ้าใครมีเครื่องมือถ้ามันมันหมุนแล้วมันมันยังแน่นแล้วมันยังล็อกอยู่นะครับก็ใช้วิธีการถอดมอเตอร์ออกมาทำความสะอาดนะครับบางทีถ้าทิ้งไว้นานเนี่ยสนิมมันติดแน่นจัดนะครับผมก็คงต้องถอดอ ชุดแกนออกมาทำความสะอาดเอาคราบสนิมออก ก็จะใช้งานได้ต่อนั่นเองสำหรับปั๊มน้ำนะท่านผู้ชมประมาณนี้นะครับผม ครับเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์ไฟฟ้าอีกอย่างหนึ่งก็คือเครื่องปรับอากาศหรือแอร์นะครับซึ่งก็โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับเครื่องปรับอากาศนี่มันก็จะเป็นระบบปิดเหมือนกันนะครับส่วนใหญ่จะไม่มีปัญหาเรื่องคอยเย็นเพราะคอยเย็นจะติดในที่สูงนั่นเองท่านผู้ชมส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่องคอยร้อนนะครับเวลากด control แล้วเนี่ยมันไม่ทำงานไม่สตาร์ทหรือว่ามันไม่เย็น ท่านผู้ชมจะต้องทำการเช็คตรงแผงคอยล์ร้อนที่ว่าชุดคอนเดนเซอร์ท่านผู้ชมชุดแผงคอยล์ร้อนนะครับส่วนใหญ่จะติดไว้ด้านนอกบ้านแล้วก็ติดบางที่ก็อาจจะติดยกสูงอาจจะไปโดนน้ำท่วมแต่บางหลังอาจจะวางพื้นตรงนั้นแหละครับที่อาจจะโดนน้ำท่วม ปัญหาของเครื่องปรับอากาศก็จะเป็นชุดคอยล์ร้อนส่วนใหญ่พัดลมท่านผู้ชม พัดลมระบายความร้อนนะครับ มันจะไม่หมุนนะครับก็เป็นปัญหาเดียวกันกับพวกมอเตอร์อุปกรณ์พวกมอเตอร์นะครับ เวลาน้ำท่วมเนี่ย แกนหมุนมันจะเป็นสนิมนะท่านผู้ชมนะครับทำให้มันหมุนไม่ได้นั่นเองแล้วก็ไอชุดสตาร์ทบางรุ่นอาจจะมีชุด contact relay นะครับ ชุด magnetic อยู่ในแผงคอยล์ร้อนตรงนี้ด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพัดลมนะท่านผู้ชมชุด control ต่างๆเนี่ยมันจะอยู่ในแผง control หรือว่าแผงควบคุมที่ชุดทำความเย็นนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นแผงคอยล์ร้อนนี่ก็ส่วนใหญ่จะเป็นพัดลมไม่หมุนนั่นเองท่านผู้ชมนะครับตรงนี้ก็ลองทำการแก้ไขเบื้องต้นโดยการใช้ไดร์เป่าผมนะครับเป่าให้แห้งก่อน ถ้ามันหมุนไม่ได้หรือมันแกนมันล็อกเนี่ยลองใช้มือหมุนนะครับหรือไม่อาจจะใช้สเปรย์โซแนกหรือว่าสเปรย์กัดสนิมนะครับฉีดพ่นตรงแกนมันนะครับแกนหมุนของมอเตอร์พัดลมนั่นเองซึ่งตรงนี้ก็เป็นการแก้ไขเบื้องต้นนั่นเองนะครับซึ่งอาจจะแก้ไขได้นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าถ้าไม่ชำนาญหรือว่าไม่มีเครื่องมือพร้อมก็อาจจะตามช่างมาก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกของท่านผู้ชมนั่นเองซึ่งตรงนี้ผมก็ได้นำมาเป็นเกร็ดความรู้เป็นแนวทางการแก้ไขเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆเนี่ยหากมีข้อสงสัยตรงจุดไหนก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาใต้คลิปได้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเองวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ